นี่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 เลย
เนี่ยอันนี้สีนี้ใหม่
สีนี้เลย ไปดูเลยปะล่ะพี่โบ๊ท
เอาปะล่ะ มีสีอะไรบ้างไม่รู้อ่ะ
มีทุก เลย มีทุกสีเลย
โอเค เริ่มไปที่ของแต่งกันเลยดีกว่าปะใส่ในส่วนของระบบเบรกก่อนไอ้พวกล้อทำสี งานคาร์บอน เปลี่ยนยางปลอกแฮนด์อะไรพวกนี้เดี๋ยวไว้ที่หลังเลย เพราะตรงนั้นน่ะใส่เมื่อไหร่ก็ได้ มาต่อกันที่ อี พี สอง นะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ของทางร้าน Likitracing คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เนาะที่เราต้องการแต่งรถออกมาเอาใจวัยรุ่นอ่าเอาใจกลุ่มคนที่เล่น PCX และคิดว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าคันนี้ตั้งแต่ผมได้รถมาวันแรกนะ ภาพที่ผมจินตนาการแรกเลยก็คือว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีทั้งคันใช่ไหมอย่างที่เราบอกไปในคลิปที่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนสีทั้งคันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใช้เป็นสีแดงของ Ferrari นะ เบอร์เดียวกันเลย นอกจากชุดสีสีแดงแล้วเราก็มีการตัดด้วยงานคาร์บอน คาร์บอนคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น full system เลย full system เนี่ยชิ้นไหนที่เราคิดว่าเป็นไปได้เนี่ยโชว์ได้นี่เราทำให้ทั้งคันเลยว่าคันนี้ถึงบอกเลยไงว่ามันเราทำออกมาตามสไตล์วัยรุ่นเลย พามาดูของแต่งบนลงล่าง นี่ในส่วนของชุดบนนะครับ ก็มีการเปลี่ยนในส่วนของระบบเบรกทั้งซ้ายและขวาเลยโดยคันนี้เราเลือกใช้เป็นระบบเบรกของ Galespeed นะ Galespeed ไม่รู้ใครเคยได้ยินหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นชุดปั๊มของประเทศญี่ปุ่นอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเลย รหัสเริ่มต้นของเขาจะเป็นชื่อรหัส วี อาร์ ซี ตัวเริ่มต้นของเขา แล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของฝากระปุกเป็นฝากระปุกแต่งของคามุยคุมโทนดำแดงเนาะปลอกมือโดมิโนแล้วก็ปลายแฮนด์คามุยคุมโทนดำแดงเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเล่นอีกหนึ่งอย่าง จริงๆอ่ะรถผมอ่ะไม่ได้ใช้งานหรอก แต่คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ PCX ตัวนี้อยู่เจอปัญหาเดียวกัน นั่นก็คือมันมันไม่มีที่เกี่ยวของอ่ะใช่ป่ะ อันนี้ได้เป็นของแต่งมานะ มันเป็นตัว two in one เลยตัวนี้เป็นบาร์ของ Revolution บาร์เนี่ยมันไว้จับกับที่จับมือถืออีกทีนึงเห็นไหมแบบนี้ ส่วนนี่แง่งนี้ แง่งนี้คือแง่งของที่เกี่ยวของเราสามารถไปซื้อของแล้วก็เราสามารถเอาถุงเนี่ยเกี่ยวตรงนี้ได้เลย แล้วก็เป็นเหล็กตัดพับเลเซอร์อย่างหนานะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่คมแล้วมันก็ไม่บาดมือเนาะเนี่ยรูปได้ แล้วก็มีความแข็งแรงที่ค่อนข้างสูงนะนี่เนี่ยนะแข็งแรงมากตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการก็สั่งซื้อได้อ่ะต่อไปในส่วนของคาร์บอนเนี่ยอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจัดเต็มทั้งคันอยู่แล้ว ในส่วนของชุดครอบแฮนด์ครอบเรือนไมล์เนี่ยที่มีการออกแบบมาใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นไฮไลท์ของรถตัวนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจัดให้ full เลย พวกคอนโซลฝาถังก็ไล่มาตาม step เนาะ ก็เอาเป็น full carbon ทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของชุดพื้นวางเท้า ปกติชิ้นนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถคนใช้งานอ่ะเขาก็ไม่ค่อยจะทำกัน แต่ทีนี้เราต้องการทำโชว์มากกว่า เพราะฉะนั้นก็ทำให้สำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของของแต่งต่อ ข้างหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนชิวใหม่ ใส่เป็นชิวแต่งทรงซิ่งสองชั้นนะ ตัวนี้เป็นของ Speedy ติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อย มีชิวชั้นนอก ส่วนของชิวชั้นนอกเนี่ยมันมีให้เลือกสามสีก็จะมี smoke ใสคริสตัลแล้วก็ฟ้าไฮบริดแต่ว่าคันนี้เราเลือกใช้เป็นชิวใสคริสตัลนะ มันมาพร้อมกับขาจับอลูมิเนียมแบบนี้ ขาตัวนี้บอกเลยว่าหนามากๆ รับรองความแข็งแรงเลย ตาม step เลยไหลลงมาก็จะเจอกับคิ้วไฟหน้าตัว V ก็เป็นงานคาร์บอนตัดกับในส่วนของไฟหน้าอ่าไหลลงมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นในส่วนของชุดล้อแล้วสำหรับคันนี้เราเลือกใช้เป็นล้อเดิมอยู่ ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมทำสีงาน ทู เค นะครับ คือคันนี้ผมต้องการล้อให้มันมีความดำแบบสนิทเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยใช้เป็นสี ทู เค แทนเนาะส่วนกระบอกโช้คหน้ามีการเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เพื่อจับคู่กับจานเบรกของคามุยตัวนี้ตัวนี้เป็นจานแต่งขนาด สองร้อยหกสิบเจ็ด มิล แล้วก็กระบอกโช้คหน้าตัวนี้เขาคือเขาจะมีขาจับปั๊มมันเลยอ่าเป็นขาจับปั๊มของคามุยเหมือนกันเนี่ยขาจับปั๊มก็หนานะ หนาตึบเลยล่ะ ถ้าใครมาเห็นงานเนี่ยตรงนี้จะเห็นว่าความหนาของขาปั๊มเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงมากๆ แล้วก็จับคู่กับปั๊มล่างเกลียวสปีด สี่ pot ตัวนี้มันใช้ขาปั๊มตัวเดียวกับ Brembo สี่ pot หูชิดได้เลย เพราะว่าขนาดปั๊มเขาเท่ากัน แต่ว่าวันนี้เราเลือกใช้เป็นเกลียวสปีดแทน พวกสายเบรกเนี่ยเดินหัว fitting ใหม่ทั้งคัน สายเบรกคันนี้ก็ยังเป็นคุมโทนในนี่อยู่น้ำเงินแดงตามสไตล์รถซิ่งบ้านเราเลย นี่แล้วก็เดินแบบว่ามีข้อต่อด้วยนะ เป็นตัวสายตรงเข้าตัวหนอนออกเมียเมียสี่ห้าแล้วก็ปิดด้วยหัวแปะ fitting สายให้สวยๆนะครับอ่ะพูดถึงปั๊มหน้าแล้วเดี๋ยวเราพูดถึงปั๊มหลังต่อเลยแล้วกัน ในส่วนของปั๊มหลังคันนี้เราก็เลือกใช้เป็นเกลียวสปีดเหมือนกัน เป็นตัวสอง pot อย่างตัวสอง pot ตัวนี้สเปคนั่นน่ะก็จะเป็นสเปคเดียวกับตัว Brembo สอง pot หรือว่า Brembo ปักข้างเลย สามารถใช้ขาตัวเดียวกันได้ แต่ว่าคันนี้ใช้เป็น swing arm แต่ง ตัวนี้เป็น swing arm งาน two-tone ของคามุย ซึ่งข้อดีของเขาก็คือว่ามันไม่ต้องต่อขาจับปั๊มแล้ว ขาจับปั๊มเนี่ยมันอยู่ติดกับ swing arm เลย มันมีความแข็งแรงมาก ทีนี้เวลาเราเบรกแรงๆ มันไม่โยนตัว เพราะมันเป็นงานชิ้นเดียวกัน ตัวนี้ก็แข็งแรงแล้วก็ได้สีสันมาค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็เลยเอามา fitting ให้ ส่วนจานวันนี้เราเลือกใช้เป็นจานขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลของคามุยเหมือนกัน เป็นตัวลาย วี สอง ให้เข้าเซตกับจานหน้านะ ถ้าสังเกตก็คือปั๊มหน้า ปั๊มหลัง จานหน้าจานหลัง จะเป็น groupset เดียวกันหมดเลยมาพูดถึงเรื่องช่วงล่างกันหน่อยสำหรับคันนี้เรื่องช่วงล่างเนี่ยมีการจัดทรงมาใหม่ ข้างหน้าเราโหลดไปประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ส่วนข้างหลังเนี่ยปกติโช้คเดิมเนี่ยมันจะสูงที่ สาม ร้อยหกสิบห้า มิล คันนี้เราเลือกใช้เป็นโช้คโหลดของ Profender ตัว X Series ตัวโหลดเนี่ยเขาความสูงเขาจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า มิลเท่านั้นเอง ซึ่งเตี้ยลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าตัวนี้อย่างที่บอกมันเป็นของตรงรุ่นเขา fitting มาใหม่ ไม่ยันไม่กระแทก โช้คตัวนี้ผมบอกเลยดีมาก แล้วก็มีฟังก์ชันปรับการใช้งานได้ถึง สาม จุดนะ เป็นตัวท็อปของเขาอ่ะแล้วในส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของตัวเบาะนั่งเนาะ เบาะนั่ง อันนี้ผมเลือกใช้เป็นเบาะปาดสองตอนสีดำ คือรถมันแดงเยอะแล้วใช่ไหม ทีนี้ผมไม่ได้อยากแบบว่าได้เบาะให้มันเป็นแดงอีก อยากคุมโทนเบาะมันมากกว่า อยากให้มันแบบมีดำเยอะๆหน่อย เพราะแดงมันเด่นแล้ว เพราะฉะนั้นพวกได้การเดินได้เดินตะเข็บอะไรพวกนี้ผมใช้เป็นดำหมดเลย แล้วก็มีโลโก้ของที่ร้านด้วยนี่ ส่วนนี้เป็นเบาะที่ร้าน อันนี้เป็นเบาะโครงแท้นะ ต่อไปในส่วนของท่อไอเสียเนาะ ท่อไอเสียอันนี้มันจะเป็นท่อเดิม เขาเรียกว่าท่อเดิมผ่าหมก เดินคอไทเท สามารถใส่กับกันร้อนเดิมได้ ปลายท่อเดิมได้ แต่ว่าสิ่งที่เราจะโชว์ได้ก็คือนี่ตัวนี้เป็นคอไทเทเนียมของ พี เอ็ม ซี นะครับ ท่อใบนี้ ผ่าหมกสำหรับลูกเดิม ส่วนในส่วนของแคร้งเครื่องกรองก็จะอยู่ทางด้านซ้าย มีการเปลี่ยนไส้กรองเป็นไส้กรองของเฮอริเคน เป็นไส้กรองแต่ง แล้วก็ฝาครอบกรองก็ใช้เป็นงานคาร์บอน แคร้งเครื่องปกติเราจะทำเป็นสีดำสับหน้าร้านใช่ไหม แต่ว่ารถเราเองเราก็ใช้เป็นแข้งแดงเดียวกับตัวรถไปเลย แล้วก็ตัดกับงานคาร์บอนแบบอุดระบายกรอง นี่การไล่น็อต ก็เราพยายามคุมโทนของแต่งพวกนี้ให้เป็นสีแดงทั้งหมดนะ เรื่องงานคาร์บอนก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าเป็นงานคาร์บอนเทคอะมันเป็นงานที่เราทำเองใช้เอง แล้วก็ขายด้วย เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจได้ในส่วนของคุณภาพสินค้าแล้วกัน สำหรับคันนี้ก็ตั้งใจทำออกมานะครับ ตั้งใจทำออกมาให้แบบใช้งานเองด้วย แล้วก็จอดโชว์เป็นแนวทางให้เพื่อนๆด้วย สำหรับใครที่ดูคลิป แล้วก็ชื่นชอบการนำเสนอรถแต่งสไตล์แบบนี้ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกัน จะได้มียอด sub กันเยอะๆเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บรูปภาพสวยๆของรถคันนี้มาให้ดู detail หลายๆจุด และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไป